สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเย็นนะคะ วันนี้มาค่ำหน่อยนะคะ วันนี้ก็บังเอิญว่าวันนี้ มีประเด็นเรื่องนายหน้ามาเล่าให้ฟังนะคะ ก็ ส่วนตัวแล้วบางที่ดินบางแปลงเราก็รับหน้าที่เป็นนายหน้านะคะ แต่ว่าที่ดินบางแปลงเราก็ทำหน้าที่ที่เราจะมาพัฒนาขายเองนะคะ โดยการที่เราซื้อที่ดินแปลงใหญ่มาเพื่อจะมาแบ่งเป็นแปลงย่อยขายนะคะยกตัวอย่างเช่น แปลงที่เราทำอยู่ที่เป็นของเราเองก็จะเป็นแปลงที่หลังโรงเรียนนานาชาตินะคะ ที่บ้านฉางแล้วก็แปลงที่ซอยนาวัง 11 นะคะ ที่แบ่งแปลงได้ แปลงย่อยได้ 8 แปลงนะคะ คราวนี้ พอดีวันนี้ ได้มาเรียนหนังสือในเรื่องของ ในอบรมในเรื่องของนายหน้านะคะ ก็เลยมีประเด็นมาเล่าให้ฟังว่า ทำไมถึงต้องมีนายหน้าช่วยขายนะคะ ข้อดีของนายหน้าคืออะไรนะคะ จริงๆแล้วอ่ะ ก็จะมีหลายๆท่านก็จะมีหลายๆความเห็นเนาะคนที่เป็นเจ้าของทรัพย์ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของบ้านเจ้าของที่ดินนะคะ บางคน ก็จะมีทัศนคติที่ไม่เหมือนกันถูกไหมคะว่าขายเองก็ได้จะได้ไม่ต้องเสียค่านายหน้าโดยปกติอะค่ะค่าธรรมเนียมหรือว่าค่านายหน้าจะได้อยู่ที่ 3% เนาะแต่ใน 3% นะคะจริงๆอะ ถ้าทำนายหน้าจริงๆจะรู้ว่าใน 3% เนี่ยบางทีเราไม่ได้คนเดียวนะคะ เราจะได้แบบเพราะเราบางทีคนขายหรือในหน้าค่ะไม่สามารถทำงานคนเดียวได้นะคะ จะต้องมีคนรู้จักจะต้องมี connection ด้วย เพราะฉะนั้นใน 3% นะคะมันก็จะถูกแบ่งออกไป หลายๆคนหลายๆหลายๆส่วนนะคะ อาจจะเหลือแค่ 1% หรืออาจจะ 1% หรือ 50 สตางค์อย่างเงี้ยค่ะ 5.05 .5% อย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ในที่ดินบางแปลงหรือในที่ดินแปลงใหญ่นะคะ จะไม่ได้คนเดียวเนาะมันจะต้องมีเส้นสาย มันจะต้องมีคนรู้จัก มันจะต้องมีเครือข่ายนะคะ มันถึงจะสามารถ ทำงานได้ง่ายนะคะ คราวนี้มุมที่จะพูดในวันนี้ก็คือว่าทำไมถึงต้องมีนายหน้านะคะ คำว่านายหน้าคือตัวกลางระหว่างคนซื้อกับคนขายถูกไหมคะ เมื่อเป็นตัวกลางนั่นหมายความว่าเราจะมีหน้าที่เชื่อมประสานให้คนซื้อกับคนขายมาเจอกันนะคะ ไม่ว่าจะมาเจอกันในมุมในเจอกันที่ดินจริง หรือเจรจาก็แล้วแต่นะคะ เราก็ต้องใช้นายหน้าในการที่จะประสานนะคะ คราวนี้ ในหน้าที่แต่ละคนที่เขาทำหน้าที่อะค่ะ อย่าลืมว่ามันเป็นอาชีพของเขา สิ่งที่เขาจะทำได้สิ่งกว่าที่เขาจะทำอาชีพนี้ได้นั่นคืออะไรคะ เขาต้องมีคนรู้จัก เขาต้องมีการสร้างพื้นฐานในการขาย ต้องมีสร้างความรู้ มีพื้นฐานความรู้ มีพื้นฐานของการรู้จักว่าบริเวณไหนที่ลูกค้าต้องการ หรือลูกค้าคนนี้ต้องการ เนื้อที่ประมาณไหนชอบแบบไหน ลูกค้าแต่ละกลุ่มชอบ ที่ดินแบบไหน ตรงนี้แหละค่ะจะเป็นส่วนที่นายหน้าจะรู้ดีที่สุด เพราะฉะนั้นนะคะ การใช้นายหน้าก็คือว่าการให้เขาเนี่ยค่ะไปสร้างความน่าเชื่อถือให้กับ ทรัพย์ของเรา หรือไปสร้างความน่าเชื่อถือให้กับที่ดินที่เราต้องการจะขาย ไปสร้างความน่าเชื่อถือให้กับบ้านที่เราต้องการจะขายนะคะ อีกมุมนึงก็คือว่าด้วยความเป็นนายหน้าแล้วเนี่ยเขาก็จะมีความน่าเชื่อถืออยู่ระดับหนึ่ง เขาจะมีลูกค้าอยู่ในมือ มีฐานลูกค้าของเขาอยู่ในมือระดับหนึ่งนะคะ เพราะนั้นพอให้เขาไปเป็นคนขายให้อะค่ะ ลูกค้าก็จะมีความเชื่อถือกับนายหน้าท่านนั้น เป็นทุนเดิมทำให้ทรัพย์ที่เราเอาไปฝากเขาขายอะค่ะ มีโอกาสที่จะขายได้ มีโอกาสที่จะเพิ่มช่องทางในการขาย เราใช้คำว่ามีโอกาสนะคะ มันอาจจะไม่ได้ทั้งหมด หรือมันอาจจะไม่ใช่เป็นทางเดียวที่เราจะขายได้นะคะ แต่ว่าเราใช้คำว่ามีโอกาสเนื่องจากว่าคำว่านายหน้าเนี่ยเขาก็จะมี ความน่าเชื่อถืออยู่แล้วระดับหนึ่ง แล้วเขาก็จะมี connection อยู่แล้วระดับหนึ่ง เขามีฐานลูกค้าอยู่แล้วระดับหนึ่ง แล้วเขาก็จะมีเครือข่ายของ ลูกค้าที่ติดตามเขาอยู่แล้วระดับหนึ่ง มันเลยเป็นการเพิ่มช่องทางว่า ให้เราสามารถที่จะขายได้ดีขึ้นค่ะ แต่ว่าจะขายเร็วหรือขายช้าก็ขึ้นอยู่กับหลาย ๆ ปัจจัยนะคะ ไม่ได้บอกว่า ฝากนายหน้าขายแล้วจะขายได้เร็วไม่ใช่อย่างนั้นเพียงแต่ว่าเป็นการเพิ่มโอกาสหรือเพิ่มช่องทางในการที่เราจะขาย ที่ดินของเราหรือขายทรัพย์ของเราได้อีกช่องทางหนึ่งมากกว่าการขายเองนะคะ เพราะว่าการที่มีนายหน้านะคะนายหน้าเขาจะมีเครือข่ายการขายอยู่แล้ว มีเครือข่ายของช่องทางในการขายหลาย ๆ ช่องทาง ทั้งช่องทางออนไลน์ออฟไลน์นะคะ แล้วก็ช่องทางของฐานลูกค้าของเขาเองนะคะ ดังนั้นจึงสรุปได้เลยค่ะว่าการให้นายหน้าช่วยขายอะค่ะ ก็จะมีข้อดีในเรื่องของความน่าเชื่อถือของ ตัวนายหน้าเองนะคะ ที่จะไปเพิ่มให้มีโอกาสในการขายที่ดินของเราหรือขายบ้านขายอสังหาริมทรัพย์ของเราให้ได้มากยิ่งขึ้น เราเคยสังเกตไหมคะว่าที่ดินบางแปลงเราไม่เคยเห็นป้ายประกาศเลย แต่อยู่ๆเปลี่ยนมือ แต่อยู่ๆมีเจ้าของคนใหม่ แต่อยู่ๆเอ้า เจ้าของคนเดิมไม่ใช่แล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นแหละค่ะเพราะว่าเขาใช้เครือข่ายของคนรู้จักหรือเครือข่ายของนายหน้าช่วยในการที่จะปล่อยให้ได้ไวที่สุดนะคะ ดังนั้นก็เลยค่ะนี่คือข้อดีนะคะ แต่ว่าโอเคละค่ะ ทุกๆอย่างทุกๆสิ่งบนทุกอย่างบนโลกมันมีทั้งข้อดีข้อเสียถูกไหมคะ เรารู้ข้อดีไปแล้วเนี่ยเดี๋ยววันหลังเราจะมาอธิบายข้อเสียให้ฟังอีกเหมือนกันนะคะว่า มีข้อเสียอะไรบ้างที่นายหน้าอาจจะทำให้เราไม่ได้นะคะ แล้ววันหลังค่อยมาแชร์ให้ฟังอีกทีหนึ่งนะคะ ตามประสบการณ์ที่เจอนะคะ บางทีอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดนะคะ แต่ว่าอาจจะเป็น 10%หรือ 20%ที่เคยเจอนะคะ เพราะฉะนั้นก็ยังไงฝากติดตามเพจไปด้วยนะคะ เผื่อเรามีไอเดียหรือเรามีความรู้ในเรื่องเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ เราก็จะมาแชร์ให้ฟังอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ